ผมอยากฉีดวัคซีนมาก แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ฉีดเลย พวกเราเนี่ยก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์กึ่งด่านหน้าเหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกที่มัน น้อยใจเอางี้ดีกว่า ว่า เภสัชร้านขายยาเนี่ยเป็น อาชีพเป็นวิชาชีพที่อาจจะถูกมองข้ามหรือหลงลืมไปในปัจจุบันนะครับเพราะว่า เข้าใจนะครับว่าตอนนี้ภาครัฐเองเนี่ยก็มีงานที่เยอะมากแล้วก็ ยังงงๆกันอยู่เพราะเราก็ เพิ่งเคยเจอการระบาดแบบนี้นะครับภาครัฐเองก็ยังคิดไม่ถึงยังคิดไม่ได้ทั้งหมดอันนี้ผมเข้าใจในเนื้องานที่มันเยอะทุกวันนี้เภสัชร้านขายยาเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยคลี่คลายสถานการณ์การระบาดนี้เพียงแต่ว่าไม่เคยมีการถูกพูดถึงเลยว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์กึ่งด่านหน้าเหมือนกัน เพราะเราต้องเจอคนไข้ที่มาร้านยาโดยที่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจเหมือนกันด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนไข้ที่เรากำลังคุยเนี่ยเป็นคนไข้ที่มีโควิดหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่เรากลับไม่ได้รับ การดูแล จากภาครัฐ เท่าที่ควรนะครับ เนี่ยครับจริงๆเราก็มีเป็นพวกม่านอะคริลิกกันไว้เพื่อไม่ให้คนไข้มีละอองน้ำลายหรือเวลาเขาถอดแมสเนี่ยบางคนเผลอไงครับหรือบางคนเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเขากลัวเขาพูดไม่ชัดเขาเลยก็ดึงแมสลงแล้วเขาก็พูดออกมาครับแล้วก็มีม่านอะคริลิก ไว้แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์บริการมีกำหนดจุดยืนภายในร้านแล้วก็ก่อนจะเข้าร้านก็มีเช็คอินที่ร้านด้วยว่าเข้ารับบริการที่ร้านนี้ตอนกี่โมงแล้วก็มีอุณหภูมิวัดอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราแทบจะคือต้องบอกตามตรงนะครับว่า เวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลยังมีด่านคัดกรองโรค ถูกต้องไหมครับมีเช็คอุณหภูมิมีพยาบาลมาวัดความดันมีด่านคัดกรองโรคที่ setting มาอย่างดีเลย แต่พวกเราเป็นสถานบริการสุขภาพเหมือนกับโรงพยาบาลเลยแต่เราลดขนาดเราลงมาเล็กลง คนไข้เข้าถึงยาได้ง่ายขึ้น เราไม่มีด่านคัดกรองโรคเลยเราต้องทำกันขึ้นมาเองเราต้องป้องกันอย่างที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากปิดร้าน
อือฮึ
คือร้านยาถ้าปิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลดีเลยคนผู้สูงอายุคนเจ็บปวด หรือคนที่ต้องการยาจริงๆเขาจะเข้าไม่ถึงยาณตอนนั้นเองเนี่ยเขาอาจจะไปโรงพยาบาลแล้วความรุนแรงมันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้เพราะโรงพยาบาลมันต้องสต็อกกำลังหรือเผื่อกำลังไว้รักษาโควิดณตอนนี้ครับ
อย่างที่พี่โพสต์เลยค่ะมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าพอเราจะได้ฉีดก็มีเงื่อนไขต่างๆไอ้เงื่อนไขตรงนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ อันนี้ผมต้องเล่าก่อนว่า เภสัชร้านขายยาที่ต่างจังหวัดเนี่ยครับเขาได้ฉีดกันบ้างแล้ว
อืม
เพราะว่าเขามีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจ.เนี่ยเป็นคนดูแลจัดการโควต้าและรายชื่อของเภสัชร้านขายยาในจังหวัดของเขา แต่เภสัชกรในกรุงเทพนะครับต้องบอกตามตรงอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีเภสัชแถวแถวรัชโยธินก็ยังไม่ได้ฉีดแล้วก็ไม่มีแผนหรือไม่มีกำหนดด้วยว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย เพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย เราไม่มีสสจ.
อืม
คือเราไม่มีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแต่เรามีสปสช.ครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เป็นแทบได้เรียกว่าเป็นเจ้าภาพดูแลร้านขายยาที่อยู่ทั่วทุกมุมถนนของกรุงเทพมหานครเลยซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปศึกษามาเนี่ย เมื่อปี 2562 เนี่ยมีร้านขายยาอยู่ทั้งหมดประมาณ 5,000 กว่าร้าน ถ้าปีนี้ก็ประมาณ 6,000 กว่าร้านละก็ตีเป็นเลขกลมๆว่ามีเภสัช 6,000 คนที่เป็นเภสัชกรร้านขายยาอยู่ทั่วกรุงเทพเนี่ยยังไม่ได้รับวัคซีน แต่อาจจะมีบางส่วนที่ได้รับวัคซีนเพราะเขาอยู่ในพื้นที่ของคลัสเตอร์การระบาดนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้ก็มีชุมชนคลองเตย
อืม
แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะมีดินแดงนะครับร้านเขาเนี่ยหรือเขามีทะเบียนบ้านหรือเขาเป็นประชาชนอยู่ในคลัสเตอร์อยู่แล้วเขาเลยได้วัคซีนไปในตัวแต่เภสัชที่ทำงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับจริงๆอ่ะสปสช.มีแบบฟอร์มมาให้กรอกเรียบร้อยแล้วทางเราก็กรอกไป เรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้มันติดปัญหาตรงที่ว่า แบบฟอร์มของ ที่เรากรอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกับแบบฟอร์มจากทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับมันไม่ relation กันคือมันไม่เชื่อมต่อกันมันก็เป็นปัญหาตรงนี้ทำให้ผู้ประสานงานเองเนี่ยเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าเภสัชร้านขายยาในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะได้รับวัคซีนอะไรแล้วก็ได้รับวัคซีนเมื่อไหร่เพราะทุกวันนี้ เราปฏิเสธคนไข้ไม่ได้เลยคนไข้เข้ามาหาเราเนี่ยเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากครับ
อืมอืม
เพราะว่าโรงพยาบาลก็ปิดคลินิกก็ไม่รับเคสหมอฟันเองก็เลื่อนนัดอย่างเงี้ยครับมันทำให้คนไข้เนี่ย ต้องมาหายาบรรเทาประทังอาการไปก่อนเขาก็เข้ามาที่ร้านขายยา คนไข้มาเยอะมากมันไม่ใช่เรื่องดีนะเพราะมันเป็นทำให้เกิด การกระจุกตัวครับ ของคนที่เป็นป่วยแล้วมารวมตัวกัน
ค่ะ
ตรงนี้ผมกังวลว่า ผมจะกลายเป็น super spreader หรือเปล่า เป็นการรวมตัวคนไข้มาอยู่ด้วยกันแล้วเผลอๆถ้าคนในนั้นเนี่ยมีหนึ่งคนที่ติดโควิดเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะแพร่และติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทุกคนกลัวหมด ทุกคนไม่อยากติดโควิดไม่มีใครอยากเป็นโรคนี้ แต่ด้วยความที่เราเนี่ยอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงแล้วคนป่วยมาหาเราเนี่ยเรากลัวมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่าเลย เรา เครียดมากเพราะเรารู้สึกว่าเราแบกรับความเสี่ยงแทนคนอื่นไม่ไหวน้องๆในร้านก็เครียดผมเองก็เครียด
อะอย่าง วัคซีนโควิดอย่างเงี้ยตัวเราเป็นเภสัชกรเองเรากลัวไหมถ้าสมมติเราได้ฉีดเข้าไปจริง
จริงๆผมจะบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นนะครับอย่างที่อาจารย์หมอยงพูดไว้ไม่มีผิดเลยว่าถ้าเราจะจบปัญหาเรื่องนี้แล้วเราจะคลี่คลายการระบาดได้เนี่ยเราต้องทำให้เกิดภูมิคุ้มกันกลุ่ม
ๆอืม
ซึ่งจากสมการที่คำนวณเนี่ยมันต้องฉีดให้ได้วันละ 300,000 โดสถึงจะเกิดภูมิคุ้มกันกลุ่มในระยะเวลา1ปี
ค่ะ อือฮึ
แต่ตอนนี้เองเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ทำการระดมฉีดแล้วเนี่ยยังแทบจะประมาณ 10,000 กว่าโดสเองมันน้อยมากเลยที่มันจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันกลุ่มได้โดยเร็วอะครับ ผมเลยอยากจะเชิญชวนประชาชนเหมือนกันว่าถ้ากังวลหรือสงสัยในข้อมูลการรับวัคซีนเนี่ยสามารถโทรปรึกษาร้านขายยาใกล้บ้านได้นะผมมั่นใจว่าเภสัชกรทุกคนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเขาเองก็ต้องฉีดเหมือนกันแม้กระทั่งตัวผมเองนะผมขอบอกเลยว่า ผมอะอยากฉีดวัคซีนมาก แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ฉีดเลย